นาทายา ติสรณีนะสห ปัญจศีรานิยา ภาษาสนิกชนนะครับ เราจะได้เห็นจากการตั้งโรงทานนะครับในงานบุญต่างๆนะครับ จะมีสาธุชน เดินทางมาจากทั่วสารทิศนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของ พระอาจารย์ท่านนะครับ ได้ ร่วมจิตร่วมใจนะครับ อนุโมทนามาทำบุญทำทานทำกุศลนะครับ เพื่อเสริมบารมีให้กับตัวเองครับ วันนี้เช่นกันครับ การปลูกต้นไม้ก็คือการให้ชีวิตชีวิตชีวิตหนึ่งนะครับ กับแผ่นดินนะครับ ซึ่งจะได้เป็นร่มเงาเหมือนท่านครูบาแจ๋วได้บอกเรานะครับ ไม่ต้องการอะไรครับ เรามองไปข้างหลัง เราจะเห็นร่มเงาครับ แต่ถ้าเรามองไปด้านหลังเราครับเราจะเห็นที่ว่าง ซึ่งขาดความไม่มีร่มเงาเราจะร้อนนะครับ ถ้าเข้าในวัดนะครับ เราเห็นต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็จะรู้สึกเย็นนะครับครับ ครับวันนี้ก็ ครับขอขอบคุณนะครับทาง บริษัท มติชนนะครับ โดยการนำของท่านคันชัยบุญปานนะครับ ท่านประธาน ในพิธีนะครับ ท่านดำรงพิเดชนะครับ ท่านรองผู้ว่าซึ่งเป็นตัวแทนของผู้ว่าราชการจังหวัดถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ
ได้ร่วมถ่าย
ใน วันนี้นะครับเป็นเกียรตินะครับ ตอนนี้
ทีวีมติชนนะครับได้ร่วมนะครับและก็ทำบุญนะครับ
ท่าน
ให้กับแผ่นดินนะครับเพื่อสร้างความร่มเย็นนะครับสดชื่นนะครับให้กับแผ่นดินนะครับ